Tack för kaffe, älskling.
Varsågod, min älskling.
บอกคุณแลมโบ้ว่าขอบคุณสำหรับกาแฟนะที่รัก แกบอกว่า Varsågod min älskling คือไม่เป็นไรครับที่รัก สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 มกราคม 69 นะคะ ตื่นเช้ามาก็เจอแบบนี้เลยค่ะ อากาศติด-6 นะคะ แต่ด้านในบ้านคือ 18 องศา คุณแลมโบ้ก่อไฟค่ะ พร้อมกับแกชงกาแฟไว้ให้ มาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะ ดึงความอุ่นให้กับร่างกายก่อน ว่าวันนี้จะทำคลิปอะไรมาฝากกันนะคะ ดื่มกาแฟเสร็จแล้วจ้า ก็ฝากดอกไม้สวยๆมาให้ชมนะคะ เป็นดอกไม้แห่งความหมายที่เราปลูกขึ้นมากับมือ คือดอกโป๊ยเซียนนะคะ ติดดอกแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ภูมิใจกับเขามาก ไม่คิดว่าเขาจะติดดอกมาให้เราเห็นแบบนี้ค่ะ ดอกโป๊ยเซียน ดอกโป๊ยเซียน นี่ค่ะ ดอกกล้วยไม้ของเราคือบานนานมาก แล้วก็ดอกใหญ่ค่ะ มีไม่มากแต่ก็ได้ชื่นชมนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าคุณแลมโบ้เขาเปิดทีวีอยู่ค่ะ นี่ดูค่ะ ค่ะ แล้วยิ่งช่อนี้ค่ะ ออคิดเดย์ หรือว่ากล้วยไม้นะคะ ส่วนแก้วสารพัดนึกก็ติดดอกมาให้เราได้ชมปีหนึ่งหลายๆรอบนะคะ แก้วสารพัดนึกของเราจะนี่ค่ะ ใบสวยหยักหนาแบบนี้เลยนะคะ
Sätt att ta hand om dem. Den lindrar och förebygger vax, torra hörselgångar och skyddar mot vatten vid bad och dusch.
สดชื่นในมุมสบายๆโต๊ะอาหารเนี่ยค่ะ
Välkommen till Allerum. Ett genuint svenskt hantverk. Här får alla mästerliga kreationer ta sin tid. Allerum, smak är en konst. Prova Allerum Ära. Nytt svenskt ost.
ต้นคริสต์มาสของเราก็ยังสว่างไสวด้วยไฟประดับประดานะคะ ส่องกล้องออกไปด้านนอกรู้สึกว่าจะมีแสงอาทิตย์มาค่ะ คิเลอยู่นี่นะครับคุณคิเลตื่นพร้อมพ่อนะ ตื่นเช้าออกไปวิ่งนอกบ้านกินอาหาร พ่อก็ก่อไฟจ้ะ ก่อไฟเสร็จแล้วก็ชงกาแฟ ให้แม่ นี่คิเลอยู่นี่ครับ ขอบคุณนะนะ ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ ที่เอ็นดูหนูครับ ฮะ ดูสิ กิเล แอบเข้าไปนอน อยู่บนอุ้งมือแม่ ในช่วงฤดูหนาวนะจ๊ะ ด้านนอกสวนก็เป็นแบบนั้นนะคะ ไฟนี่คือเป็นไฟที่เขา ไฟฟ้านะคะ เขาจะจุดเทียน ในนี้แหละในช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสนะคะ จะมีทุกบ้านนะคะ ตามขอบหน้าต่าง มองมากลางคืนก็จะสวยนู่นธงชาติไทยของเรา พร้อมกับธงชาติสวีเดน โอ้ธงชาติวันนี้ปลิวไสวจ้ะ พอเริ่มมีแสงแดด โอ้ย ถ้าไม่หนาวจนเกินไป เดี๋ยวจะพาไป กินบรรยากาศในสวนนะคะ เป็นห่วงเรื่องดอกกุหลาบพันปีค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านสระว่ายน้ำกัน นี่ค่ะสระว่ายน้ำเมื่อวานก่อนนี่คือ ที่คุณลุงเข้ามาเที่ยวบ้านเราน้ำยัง เห็นเขียวๆใสๆนะวันนี้ขาวโพลนแบบนี้เลยนะคะ อากาศติดลบ6คุณเลมโบบอกว่าวันนี้จะอากาศติดลบทั้งวันนะคะ ไม่แน่ใจว่าเราจะมีโอกาสได้ออกไปทำคลิปด้านนอกให้ชมหรือเปล่าจ้ะ ยังไงก็เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้มาให้ชมในวันที่3นี่แหละค่ะ เอาเล็กๆน้อยๆ บ้านคุณมาดิเลนนะคะ แล้วก็โรงรถเขานะคะ บ้านคุณมาดิเลน เพื่อนบ้านจ้ะ ร่องว่างๆนั้นคือเป็นทางเดินเข้า ป่ากระเทียมป่าของเรานะคะ นี่ค่ะความหนาว พระอาทิตย์ขึ้นแล้วจ้า บรรยากาศด้านนอกดูอบอุ่นมาก ตอนนี้คือเรามาเก็บ พุ่มผักแพรวให้ชมนะคะ ผักแพรวที่เรา เก็บไปทำอาหารบ่อยๆ เรามีทั้งหมด5กระถางนะคะ ตัดยอดแก่ ตัดต้นแก่เขาชำน้ำเอาไว้นะคะ ติดรากแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆค่ะ มีกินตลอดฤดูกาลจริงๆจ้า ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ ยอดเล็กๆน้อยๆก็หอมจ้ะ บรรยากาศด้านนอกจ้ะ อะรูวีราหรือว่าหางจระเข้ของเราก็งามขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราตัดเอาก้านแก่เขาไปทำหางจระเข้ลอยแก้วหลายรอบแล้วนะคะ แล้วเขาก็ไม่ตายนะ เพราะว่าเราตัดใบแก่ออกไป เขาก็จะรักษาแผลของเขาเองเห็นไหมคะเนี่ย แผลแห้งเป็นลำต้นขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ แข็งแรงมาก ถ้ามันสูงขึ้นไปถึงหลังคาเลยจริงๆนะคะ เราก็จะตัดออก แล้วก็รักษาต้นเล็กเขาไว้นะคะ เรามีทั้งหมด4กระถางนะจ๊ะ ในบ้านของเรานะจ๊ะ จะตื่นหรือยังครับ กิเลสครับ ได้ยินแม่ไหม เนี่ยคือเขาจะบอกให้เรารู้ว่าถ้าอากาศหนาวจัดเขาจะนอนขดตัวนะคะ แมวนะคะ ฮะ โอ้ ดูแขนแม่นี่เนี่ยลายหมดเลยค่ะ เป็นแผลเป็นหมดเนี่ย ฝากความรักเอาไว้ให้ ฮะ โอ้โห แมวอะไรหอมจังเลย หอมจัง หวีผมหวีขนทุกวันนะคะคุณ ขนก็สวยนะครับ ไป เดี๋ยวแม่ไป โอ้โห ไปเก็บตะวัน <laughs> ด้านนอกให้คุณชมซิ ดูซิน่ะ แสงสาดส่องมาแบบนี้สวยงามมากเลย อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้คลิปมาฝากถ่ายวันนี้ ลงคลิปวันนี้ให้ชมนะคะ แล้วดูด้านนอกค่ะ นู่นบ้านคุณลุงคิตเตอร์กับบ้านคุณลุงอเมริกานะคะ มีหลายท่านเหมือนกันนะคะ ถามมาว่าไม่มีเพื่อนบ้านเหรอนะคะ เพื่อนบ้านนี่นะ เพราะว่าในช่วงฤดูใบไม้เขาร่วงหล่นเรามองเห็นเพื่อนบ้าน เขาอยู่ไกล เพราะว่าเขาอยู่ตรงเขตแดนนะคะ เนี่ยเขาอยู่กันตรงเขตแดนนะ เพราะว่าที่ของคุณแลมโบ้ก็กว้างไปถึงบ้านเขานู่นแหละจ้ะ โอ้ยทุกคนค่ะ ดูค่ะ กลับมาที่ธงชาติไทยอีกแล้ว แล้วดูแสงแดดจ้ะ แต่ตอนนี้คือไม่ต้องห่วงนะ เย็นเจี๊ยบเลยแหละ เพราะว่าแสงแดดเข้ามาเผาให้ความเย็นมันระเหยขึ้นนะคะ หนาวเย็นเจี๊ยบเลยแหละ มุมห้องรับแขก มุมห้องรับแขกตรงนี้ เดี๋ยวหอมจะไปเปิดหน้าต่างให้ดูนะคะ ด้านนอกว่าบรรยากาศดีขนาดไหน นี่ค่ะ แล้วก็ถ่ายย้อนแสงนิดนึงเนาะ หอมก็ไม่ต้องลงไปด้านล่างเนาะ ไปด้านล่างคงจะหนาวกว่านี้จ้ะ อันนี้คือยื่นมือออกที่หน้าต่างนะคะ ทุกคน นะคะ โอ้ ภาพสวยค่ะ หูยมีความสุขมากได้ยินเสียงน้ำ เสียงน้ำซัดซ่านดังมากจ้ะ อยู่ที่สวนสร้างสุขนะคะ สวนสร้างสุขนี่ค่ะ อยู่กระท่อมน้อยนี่ ไอ้ที่หลังคาที่มองเห็นนี่คือ เป็นโรงเก็บไม้แผ่นกระดานนะคะ มีค่ามากนะ แผ่นกระดานแบบใหญ่มาก เขาขายราคาแพงจ้ะ แล้วโทเบกเขาเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะทานข้าวทำโคมไฟนะคะ ที่บ้าน ซามิด้วยนะคะทำให้น้อง ทำให้เขาด้วย โอ้โห บรรยากาศจ้ะ แล้วตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้นะคะ อีกไม่นานก็คือจะมีดอก ฟันสิงโตเหลืองอลามนะคะ เป็นจุดไฮไลท์ของบริเวณบ้านเราเลยนะคะสำหรับดอกฟันสิงโตหรือว่าดอกมัชโลโซนะคะ ที่เอามาทำ น้ำผึ้งนั่นแหละ ที่ฝากคุณลุงไปนั่นแหละ เขาฝากชมว่าอร่อยมาก บอกว่า หอมทำน้ำผึ้งอะไรเงี้ย แล้วคุณลัมโบบอกว่าเขาทำจากดอกไม้ คุณลุงบอกไม่น่าเชื่อว่ากลิ่นมันเหมือนกันเลย โอ้ยสวยค่ะ บรรยากาศ หางจระเข้ในครัวของเรานะคะ ดูค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงขึ้นมาเพียบเลยค่ะ ให้เราขยายได้นะคะ นี่ เอาไว้ในครัวก็ดีนะคะ เวลาเราถูกน้ำร้อนลวก หรือว่าน้ำมันกระเด็นใส่นะ เราเด็ด เอายางเข้ามาถูมาทา ไม่ผุไม่พองนะจ๊ะ มีไว้ในครัวเรือนก็ดีจ้าสำหรับว่านหางจระเข้นะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมบรรยากาศบ้านสวนสวีเดนไปพร้อมๆกันค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะ มั่งมีสีสุข สุขภาพร่างกาย แข็งแรงทุกท่าน พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ